เชิญท่านมานพ คีรีภูวดลนะครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพ คีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สัดส่วนชาติพันธุ์พรรคประชาชน ท่านประธานครับประเด็นนี้ผมให้ความสำคัญเนี่ยคือผมไม่ได้ให้ความสำคัญว่า ผู้นำ ควรจะมีคุณสมบัติอย่างไร ผู้ผู้ใหญ่บ้านจะต้องเป็นผู้นำที่ดีผู้ใหญ่บ้านจะต้องไม่ติดคดีนี้ผมเห็นด้วยทุกประการครับท่านประธาน ประเด็นสำคัญที่ผมพยายามอธิบายในที่ประชุมแล้วก็ในทางกรรมาธิการ ท่านประธานครับประเทศไทยมีอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าหมู่บ้านนะครับท่านประธาน หมู่บ้านที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายทุกวันนี้มันครึ่งประเทศนะครับท่านประธาน ผมถามเพื่อนสสในสภาผู้แทนราษฎรนี่ครับ ที่สาธารณะที่เราเรียกว่านสรที่หลวงที่มหาดไทยดูแลครับผมไปแต่ละจังหวัดเนี่ยเยอะแยะมากมาย ประเด็นของผมผมคือว่าถ้าทำผิดแล้วศาลตัดสินแล้วเนี่ย ไม่ควรเป็นอันนี้ผมเห็นด้วยครับแต่ประเด็นของผมคือว่าหมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่ยังไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าที่สาธารณะไม่ว่าพรบป่าไม้ป่าสงวนป่าอนุรักษ์ทั้งหมดเนี่ย มันเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้าน สิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดว่ากระบวนการกลั่นแกล้งบุคคลที่ประสงค์จะลงผู้ใหญ่บ้าน บุคคลที่ประสงค์และมีแนวโน้มและประชาชนชอบ แต่ว่าอาจจะไม่คู่แข่งอาจจะไม่ชอบหรือบางส่วนจะไม่ชอบสามารถดำเนินคดีได้ทุกตารางนิ้วแล้วครับท่านประธาน อำเภอเทิงของท่านประธานนะครับอำเภอจอมทองของผมเนี่ยฮะ ผมไปบางอำเภอที่ทำการอำเภอยังอยู่ในเขตป่าเลยครับท่านประธาน สถานที่ราชการยังอยู่ในเขตป่า พี่น้องผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกที่เคารพครับ ลองพิจารณาในพื้นที่ของตัวเองดีๆนะครับ ไม่อยู่ในเขตป่าสงวนก็อยู่ในที่สาธารณะหรืออยู่ในเขตเขตป่าสงวนหรือเขตป่าอนุรักษ์ หมู่บ้านเจ็ดหมื่นกว่าหมู่บ้านชอบด้วยกฎหมายกรมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีผู้ใหญ่บ้านมีบ้านเลขที่มีกำนัน มีชรบ แต่ถ้าเราเอาคุณสมบัติที่เข้ามาและเกิดกระบวนการกลั่นแกล้งขึ้นมา พวกเราทุกคนจะต้องรับผิดชอบนะครับ ที่ผมเขียนให้เอาออกเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผู้นำกระทำความผิดตามพรบนั้นๆเนี่ย มันเขียนไว้อยู่แล้วครับแต่ประเด็นก็คือว่ามันก็ไปสู่กระบวนการที่อื่นนะครับแต่ว่าประเด็นที่เขียนอย่างเงี้ยผมกลัวที่สุดคือเกิดกระบวนการกลั่นแกล้ง เชื่อไหมครับว่าบางพื้นที่เนี่ย ประชาชนกับเจ้าหน้าที่ทะเลาะกันแม้แต่ที่สาธารณะบางที่อยู่มาเป็นร้อยร้อยปีตอนนี้เป็นตึกแล้วนะครับ อย่าเป็นนสรอยู่แล้วนะครับอย่าอยู่ในการดูแลถามว่าเข้าข่ายข้อไหนครับหนึ่งในห้าข้อเข้าทั้งหมด ผมไม่ได้คัดค้านประเด็นว่าผู้นำสมบัติของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะต้องเป็นคนดีไม่ติดคดีแล้วนี้ผมเห็นด้วยทุกประการแต่ถ้าลองดูดีๆนะครับว่า ช่องทางนี้สามารถที่จะเปิดพื้นที่ให้กระบวนการคนที่ขัดแย้งกันเนี่ยใช้เงื่อนไขนี้ได้ ถ้าไม่ติดคุกก็ไม่เป็นไรเขาเขียนว่าศาลลงถึงที่สุดผมถามว่าลองลงอาญานี่ลงถึงที่สุดไหม จะอธิบายยังไงครับเรื่องนี้พวกเราต้องรับผิดชอบนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองครับท่านประธานผมไม่แน่ใจว่าพอกฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้วเนี่ยจะมีคนร้องพวกเราไหมครับ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านมาจากการเลือกตั้งนะครับ และผมถามว่าประเทศไทยมีตำแหน่งมาจากการเลือกตั้งอีกกี่ตำแหน่งครับ เทศบาลอบตอบจ สส เพราะฉะนั้นถ้าในจินตนาการของผมหากว่ากฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดตำแหน่งที่มาจากการเลือกตั้ง โดยเฉพาะผู้ใหญ่บ้าน ต้องมีคนร้องเข้ามาว่าตำแหน่งอื่นๆต้องกำหนดแบบนี้ ซึ่งหมายความว่าพวกเราทุกคนก็ต้องรับผิดชอบและก็ต้องแก้กฎหมายตาม และเราจะวนกลับไปที่เดิม ผมเห็นด้วยหลักการชัดเจนว่าผู้นำในระดับหมู่บ้านนะครับจะต้องเป็นคนดีและไม่ติดคดี แต่ข้อเท็จจริงของเราครึ่งประเทศอยู่ในเขตป่าอยู่ในที่สาธารณะถ้าเกิดกระบวนการแบบนี้ใครจะรับผิดชอบและที่ตามมาก็คือถ้ามีผู้ร้องขึ้นมาเราจะไม่แก้กฎหมาย จำนวนหลายสิบฉบับแล้วครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
คุณครับ